บ่ได้เอานำไผเฮ็ดมาหลายปีแล้ว
ครับ
อืม
ก็หาผิดก็ผิดหาถูกก็ถูก
เปอร์เซ็นต์การถูกนี่ประมาณจักเปอร์เซ็นต์ครับในในสูตรของพ่อที่พ่อเฮ็ดมาหลายๆปีเนี่ยเอารวมๆกันถูกบ่อยบ่ครับ ประมาณตีเป็นเปอร์เซ็นต์ได้บ่
ปีเป็นเปอร์เซ็นต์บ่มันสิอยู่วางสมมุติว่าปีหนึ่งมันยี่สิบกว่างวดบ่
ครับยี่สิบสี่งวดประมาณนั้น
ถูกถูกสิบ่หลุดสิบ สิบเจ็ดงวด
โอ้
อืมสิบเจ็ดงวดบ่พ่อ
สิบเจ็ดงวดเลยบ่พ่อ
อืม
สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทยนะคะเจ๊ตังพารวยนะคะ
ไปซื้อคนเดียว
ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย แม่สวัสดีค่ะ
ระวังรอคุณพ่อสวัสดิ์คุยกับคุณแม่นะครับ
คุณพ่ออยู่ไสแม่
ครับ
พ่ออยู่บ่จ้า
อยู่อยู่
โอ้สวัสดีค่ะ
อาจจะ พ่อไปนั่งไหมครับ เดี๋ยวอันนั้นหรอกเดี๋ยว
อืม
นั่งเลย
ถอดออกให้แล้ว
คุณพ่อเอาตัวเลขให้แอดมินแล้วนะคะ
นี่ไงคุณพ่อสวัสดิ์
ตอนนี้
ให้เด่นหกรองแปดคุณพ่อให้ตัวเด่นมาสองตัว
เข้าไปเอา ฮะ เพิ่นให้มาแล้วแม่นบ่
โอ้เพิ่นให้มาแล้วบ่ครับ
คนไทยมาแล้วนะครับคนไทยตัวเด่นมาก
อ๋อ อ่ะเพิ่นว่าให้เขียนไปนำเลย
อ่ะ เพิ่นเพิ่นให้มาแล้วนะครับ ตัวเด่นนะครับผม
อ่าวันนั้นให้ตัวนี้นะคะ
คุณพ่อสวัสดิ์นะครับ ให้ให้ตัวเด่นเลขหกกับเลขแปดเนาะพ่อวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ
ยายให้ซีซูนเนาะยายเนาะครับ ครับแล้วโชคดีเนาะยายเนาะ
ค่ะ
เด่นหกเด่นแปดนะครับ
เฮ้ย ดังไฟพี่น้อง ดังแน่นอน
ใช่เอาขอโทษด้วย
มันดังไฟพ่อมันสิบ่ดังซะบ่งวดนี่เนาะแม่ มันไผดังไฟไว้ท่านี่ นั่นสิว่าเขาเลขแม่พร้อมบ่อีหยังก่อเลขหยังเกาะสี่ศูนย์ห้าศูนย์บ่ของเจ้าอ่ะอันนั้นของแม่เด้อแต่ว่าเฮามาฟังของพ่อนะคะท่านผู้ชม
อ่ะพ่อสวัสดีอีกครั้งพ่อคุณพ่อ
สวัสดีค
สวัสดีครับ
สวัสดิ์นะครับ
่ะ
สวัสดีครับคุณพ่อ
ตั้งกล้องกันพี่น้อง
วันนี้หายจากชุดพ่อ
นั่นล่ะมีจักชุดอยู่หั่นห้าชุดบ่ฮึก็ได้
โอ้หาย
ทั้งหกชุดทั้งเจ็ดชุดนี่แหละ
เจ็ดครับ
เจ็ด
จะเป็นเจ็ดชุด
ครับ
ภายในเจ็ดชุดนี่มันจะเขาบนเขาล่างตัวพ่ออืมที่เคยเฮ็ดมาแม่นบ่
อืม อ่า
ครับ
เขาบนเขาล่างอะไรอยู่หั่น
ครับ ตรงๆคือกลับนำอยู่พ่อตอนมาก
ส่วนมากก็ตรงเลยล่ะ
ตรงเลย ตรงเป๊ะ
ครับ อืม
ครับ
โอ้ตรงเป๊ะบ่ต้องกลับแม่นบ่ครับ
กลับ กลับนี่สิน้อย
ครับ
ครับ
ออกตัวกลับหน่อยครั้งแต่มันก็ออกอยู่
ครับ
คุณพ่อเพิ่นก็
ให้ตัวตรงเนาะเพิ่นว่า
พ่อเว้าสู่เอฟ ซี ฟังเลยจ้ะ เดี๋ยวให้แอดมินเขียนถาพ่อจำได้บ่เลขที่พ่อสิให้มานี่มีตัวใดแน่
เออจะเอา
อ่ะเดี๋ยว
จริงๆอ่ะปกติ คุณพ่อให้มาจักปีครับเด็กของพ่อเนี่ย
เฮ้ย
มาดนหรือบ่ครับ
เฮ็ดมาดนน่ะเด้
โอ
เฮ็ด้ซื้อเจ้าของเลยว่าง่ายไป
ครับ ครับ
อ๋อสูตรเจ้าของแม่นบ่พ่อ
อ่าสูตรเจ้าของ
บ่ได้ไปเอาสูตรไผ
บ่ บ่ได้เอานำไผเฮ็ดมาหลายปีแล้ว
ครับ
อืม
ก็หาผิดก็ผิดหาถูกก็ถูก
เปอร์เซ็นต์การถูกนี่ประมาณจักเปอร์เซ็นต์ครับในในสูตรของพ่อที่พ่อเฮ็ดมาหลายๆปีเนี่ยเอารวมๆกันถูกบ่อยบ่ครับ ประมาณตีเป็นเปอร์เซ็นต์ได้บ่
ปีเป็นเปอร์เซ็นต์บ่มันที่อยู่วางช่วงปีหนึ่งมันยี่สิบกว่างวดบ่
ครับยี่สิบสี่งวดประมาณนั้น
ถูกถูกสิบ่หลุดสิบ สิบเจ็ดงวด
โอ้
หืมสิบเจ็ดงวดบ่พ่อ
สิบเจ็ดงวดเลยบ่พ่อ
อืม
อู้ค่ะท่านผู้ชม
โอ้มันก็ประมาณแปดสิบห้าขึ้นพู้นแหล้วแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นพู้นแหล้วจะเข้า
ก็น่ะก็นั่นล่ะ
เก้าสิบพู้นแหล้ว
ค่ะ
ช่วงวังได้ๆนี่มันถูกเลี้ยนกันเลี้ยนกันเด้
ครับ
ถูกเลี้ยนกันมาเลยนี่
อืม
เนี่ยแต่ให้สองตัวนั่นมันมันก็บ่ค่อยผิด
ส่วนมากมีแต่สองตัวแม่นบ่พ่อที่แบบว่า
สามตัวก็มีมันอยู่
สามตัวก็มี
มันอยู่กับจังหวะมัน
ครับ
วันนี้มันได้แค่สองตัว คือหกกับแปด
อ๋อ ขึ้นอยู่กับจังหวะพ่อว่านะครับ
อ่า อยู่กับจังหวะมัน
บางเทื่อก็ได้สามตัว
อ่าห้างเทือก็มีสามตัวแต่มันก็มีตัวถอดออกอยู่
นะครับ
ช่วงนั้นมันก็เป็นตัวร่องสองตัวนึงนั่นเสีย
อ๋อ มีตัวหลักตัวรองอยู่แม่นบ่ครับ
อ่ามีตัวร่อง อันนี้มันก็เล่นหกนี่เรียกมัน
โอ้เด่นหกให้วงกลมหกนะพอเนาะ
อ่าเล่นหกอ่ะ
เด่น งวดนี้เด่นหกแม่นบ่ครับ
อืมอืม คันมันไปตามสูตรมันก็ตัวนั้นเลยแหล้ว
โอ้
ครับ
เด่นหกพ่อว่านะครับ
คือพ่อไปบนปงไปเบิ่งน้ำเขาเจ้านี่ตัวใดมันจะคือของพ่อ
ตาม
ครับ
คือเน้นตัวนั้นจังซี่นะ
ครับ
อืม
อันนี้ก็คือเน้นหาเจ็ดหรือเจ็ดหานะ
ครับ
คันคันมันจะออกของไงโหนมีเท่านั้น
ห้าเจ็ดเจ็ดห้าบ่พ่อ
โอ้ห้าเจ็ดเจ็ดห้า
อ่า
ครับผม
มันมันจะตรงกันบ่ครับ
มันตรงกันเด้
ตรงกันนะครับ
มันตรงกัน คือ คือผู้ซื้อก็คือเน้นใน
ครับ มีตัว
ไข่จังหน่อย
งวดที่ผ่านมาเลขเด่นพ่อกับบรุษเนาะครับเนาะเด่นเจ็ด
บ่หลุดอ่า
ครับ
บ่หลุดบ่หลุดบ่ค่อยหลุดหรอก
งวดนี้เด่นหก
หก
มันใจจะเปอร์เซ็นต์พ่องวดนี้หก
โอ้ยมันก็หลายเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว
หลายเปอร์เซ็นต์อยู่เนาะครับเนาะคุณพ่อบอกบ่ได้นะครับ
อ่า อ่า บอกว่าได้
ครับ
เฮ็ดจั่งใดก็เด่นหกนะครับพ่อพ่อบอก
ครับ
เลขที่พ่อบอกก็มีหกเก้านะครับ เก้าเจ็ด
ครับ
นี่ครับเดี๋ยวพ่อสิเว้าให้ฟังนะครับ มีเลขตัวใดแน่นะครับผม
คุณพ่อคุณจดไว้นะครับ
นี่จดไว้แล้วจดไว้อยู่นี่นี่
ครับ
พ่อเพิ่นอ่าคำนวณออกมาแล้วนะครับ จากสูตรพ่อเองของคุณพ่อสวัสดิ์นะครับ
เนี่ยเลขอะไรตัวตัวมันดีที่สุดเลยเลขนี่
พ่อไล่ให้ฟังหนะครับอ่าเลขเลข
อ๋อ ตัวที่ดีที่สุด
เลขของพ่อมีเลขตัวหยังแน่ครับ แล้วก็บอกให้แน่ว่ามีตัวใดควรเน้น
ค่ะ ตัวใดตัวเด่นเนาะ
เออ ให้ เอฟ ซี เขาไป ให้เน้นๆให้เขาแน่ครับ
เกี่ยวกับเก่าเด้อ
ครับ
แต่ว่ามันมันตัวนอกเลขเด่น
ครับ
ตัวนี้ มันนอกเลขเลขแต่ว่าบัดมาไล่เสร็จแล้วนะมันมันดีเปอร์เซ็นต์มันสูง
ครับ ตัวใดครับเลขเก้า
เอาไง หกเก้า
อืม
หกเก้า
หกเก้านี่ตัวดี
ตัวดี
แล้วก็มาเก้าสามเก้าเจ็ดร่องมันนั่นดอก
ก็เอา
ครับเก้าสามเก้าเจ็ด
ตัวรองนะครับ
อืม อืม
หกเก้าตัวเด่นนะครับ
อืมอืมแม่น
ตัวเด่นตัวเน้นนะครับ
อืม ตัวเนี้ยนี่แหละครับเจ็ดหานี่
แล้ว
ครับ
แล้วก็เจ็ดหาเด้อครับเด้อเน้น
อืม ถ้าผู้ใดมักศูนย์ก็คือซื้อศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์แปดไม่เท่านั้น
ครับ
ถ้ามักศูนย์
อ๋อครับ
จะมีอยู่สามชุดแค่นี้ผู้ใดมักศูนย์
แค่นั้น อืมถ้าไปมักศูนย์
หัวใจมักศูนย์อยู่แล้วก็จับใส่หาใส่เจ็ดใส่แปดเลยแม่นบ่พ่อ
ก็ ครับ
ครับ
มีเท่านั้นได้บ่ได้หลาย
ครับ
ตัวมันตัวมันไข่บ่ง่ายไป
ครับ
ครับ
มันสิกล้าหลุดอยู่บ่คิดว่ามันสิบ่หลุดได้เลยงวดนี้
นะพ่อ
ปกติกับบรุษ
อืมค่ะพ่อ
ฮะ
ปกติกับบรุษอยู่แล้ว
คิดว่าบ่หลุด
ครับ
พ่อมั่นใจเลยว่ามันสิกะสิกล้าหลุดอยู่บ่พ่อว่า
อ่า คิดว่าบ่หลุดนะ
ครับ
แล้วก็ฝันอยู่
ฝันหยังน้อพ่อ
โนดโนดเลขออกมาแยกเลขออกมานี่
ครับ
ฝันไว้ไปซื้อรถรถไปรับมาหัดขี่เลยบัด
ฮะฝันดีตัวนี้
อ่า
ครับ
ฝันว่าจังไดค่ะ
มาหัดขี่ ขี่รถบ่เคยขี่รถเลยหัดขี่รถไปรับอ่ะ
อ๋อ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ขี่
สวัสดีครับคุณแม่ครับ
ทางทางมันจะเป็นคือจังมาตนาพุ่นล่ะขี่ลองมาลองมามันมาเป็นโค้งหักตัว
ครับ
ครับ
เลยหาบ่เว้นอันไม้มันก็ชนไม้มันมาขูดซื้อฝาข้างเฮานี่
ครับ
ค่ะ
ฝาที่เฮาเปิดนี่ข้างคนขับความ
ครับ
มานะ
ประตูห้องนี่
ประตู
ครับ
นี่ล่ะแต่ว่าเลขรถน่ะมันบ่มี
อืม
อืม
ทะเบียนอิหยังอิหยังก็บ่มีนะ
ครับ
บ่ได้มีป้ายทะเบียนอิหยังนี่ล่ะพ่อขับคนเดียว
พอจะตีความฝันเป็นยังไงเนาะบัดนี้
ฮะ ตีความฝันบ่
ครับ
ถ้ามันเปลี่ยนไปคือสี่สองเด้อตัวหนึง
อืม ให้กันไว้คือสี่สอง
อืมคือรถสี่ล้อแล้วนะ
สี่สอง
ครับ
ครับ โอ้สี่สอง
เรือ อ่า
เอาเป็นความฝันของคุณพ่อ
นี่ล่ะ อันนี้ตัวอันนั้น
โตกัน
ตัวนั้นซื่อๆหรอก
ครับ
ที่ตัวมันดีเลยก็คือซุ่มนี่ล่ะ
ตกกัน คือเจ็ดห้านะครับผม
ครับเจ็ดนะเจ็ด
หกเก้า
หกเก้า
อ่า
เน้นๆ ครับ
แล้วหกตัวนี่ต้องกลับน้ำเลย
หกเก้าให้กลับเด้อ เอฟ ซี ครับหกเก้าเนี่ยพ่อบอกเลย ตามปกติพ่อบอกว่าตรงๆ แต่ว่าหกเก้านี่ต้องกลับเน้นตัวเน้นๆเนี่ยครับ
อืม
เน้นบ่พ่อตัวนี้เน้นบ่ค่ะ
เน้นอยู่เด้
ค่ะพ่อ
เน้นตัวนี้ล่ะ
อืมให้ เอฟ ซี เน้นหนักตัวนี้เลยติจ้ะ
มีสองตัวนะครับเนาะที่เน้นหนักหกเก้าให้กลับเด้อหกเก้า
อ่า นี่ล่ะเลขก็ได้งวดนี้
แล้วก็เจ็ดหานะครับ
ถ้า คิดว่ามันสิคิดว่ามันสิบ่รอดเด้
ครับ
ค่ะ
ตาม
บ่รอดแน่แม่นบ่พ่อ
มันอยู่ในสถิติของบ่เฮ็ดออกมานะ
ครับ
สิบ่ค่อยรอดดอก
ครับ
งวดนี้
สถิติจักงวดก็พ่อ
นะเขาก็ผิดงวดว่างหันกันไหนไป
สถิติ โอ้
โอ้ขามงวดว่าเว้นไว้งวดหนึ่ง
ก้อนหน้านี้จักงวดพ่อก้อนหน้านี้จักงวดติด
หืม เลี่ยงกันเลยละสามสี่งวด
โอ้
อืม
สามสี่งวดพุ่นน่ะ
หก
แถม
สี่งวดติด
สามหกสามสี่สามมาเบิดละเก้าห้า
ครับ
ค่ะ
แถมยังได้บนรางอีกเนาะพ่อ
อ่าได้บนล่างกันเก้าหากับหยังอ่ะตัวล่างมันสี่สามบ่
เก้าห้า
ครับ
ค่ะ
อ่า
เขาทั้งบนทั้งล่างแม่นบ่พ่อเลขพ่อ
เขาทั้งบนทั้งเออหางเทื่อมันก็เข้าหางเทื่อมันก็ข้างเดียว
ครับ
ครับ
บ่เข้าบนก็เข้าล่างนี่นะ
ครับผม
เนี่ยก็มัน
ครับเป็นตัวเลขแนวทางของคุณพ่อที่น่าติดตามเนาะครับเนาะ
จังว่า จังว่าน่ะใช่เพราะว่าโอ้ย
ครับ
สิบอกมันไปหาอยู่ดอก ห่วยอย่าบอกมานะ
ลูกมันบ่
กันดอก
ลูกมันบ่
ครับผม
บ่จ้า
ถ้าบอกกันไปมันบ่ถึงเสียหน้าเด้อว่าเนาะ
อีหยังก็พ่อ ฮะ
ถ้าบอกไปแล้วหามบ่แม่นซั่นเนาะ
ให้พ่อถือนะจะได้ซูมน้ำ
อืมอ่ะมากันหลายๆช่องนะคุณพ่อถือเพิ่นนะครับเพิ่นจะได้ตัวเลขถือก็บอกคุณพ่อสำรวจก่อนนะถือบ่
อันนี้ให้พ่อเพิ่นโชว์ให้เบิ่งเนาะเลขพ่อเพิ่นนะครับ
ลูกมันบ่ว่าว่าหัน
ได้ก่อนครับ
อืมนั่น
มันบ่หัน
บ่ครับพิษแต้มหนึ่งครับ
แหน่
เอาให้แคปหน้าจอไว้นะครับ เพราะว่าเป็นตัวเลขแนวทางของคุณพ่อสวัสดิ์นะครับ
ครับ
คุณพ่อสวัสดิ์เพิ่นส่วนมาก
ครับผม
ถ้าเข้าจะเข้าบนเข้าล่างตามสถิติผ่านมาแล้วพอเนาะ
แล้วก็สูตรเป็นสูตรของคุณพ่อสวัสดิ์เองนะครับนะ
ครับครับ
คือบ่ได้ไปเอาสูตรไผนะครับพ่อ
บ่ได้เอาของไผดอกเฮ็ดเองทำเอง
เพิ่งเว้นเอ่องวดที่แล้วเนาะพ่อเนาะที่มันมันบ่เข้าเนาะ
ครับ ครับ
งวดก่อนหน้านั้นน่ะเข้าสามงวดสี่งวดติดเลยครับ แล้วก็มาอีกงวดนี้เนาะครับเนาะเด่นหกนะครับเป็นหลักนะครับผม เน้นๆนะครับหกเก้านะครับ แล้วก็เจ็ดห้านะครับ งวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ
สี่สองเป็นเลขความฝันของคุณพ่อเด้อเพื่อมันเปินมากคุณพ่อว่า ให้ระวังไว้นะครับ ให้กันไว้คือสี่สองเป็นตัวเลขความฝันที่คุณพ่อเพิ่นตีมาจากความฝันนะครับ เป็นแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ในงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ
อ่าโชคดีสุขุสุขคนพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ครับให้มีโชคมี วาสนามีดวงนำกันโลด
ครับพ่อ
ครับ
ดีก็ได้
อาแคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้ออ่ะคุณพ่อขอบคุณหลายๆพ่ออืมคุณพ่อผมก็ใจดีนะครับ คุณแม่เพิ่นก็ใจดีใจดี หาเก้าอี้มาให้นั่ง
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ คุณพ่อ
ขอบคุณครับ
ครับครับครับ